ไหลขึ้นไหมอ่ะ ฮัลโหล อืม ฮัลโหลไลฟ์ขึ้นยังวะแป๊บนึงนะ เช็คกัน เมื่อกี้ไลฟ์มันตัดไปเอง สวัสดีครับเอเจสวัสดีครับ สวัสดีครับไลฟ์เมื่อกี้ <laughs> ไลฟ์มันตัดผมก็เลยปิดไลฟ์เปิดใหม่สวัสดีครับมาใช่ไหมสวัสดีครับทุกคนครับ เสียงเป็นไงบ้างฮัลโหลสวัสดี โอเคไหม ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหล อืม สวัสดีไหมครับฮัลโหลโอเค เมื่อกี้ไลฟ์มันตัดอะผมไลฟ์ <laughs> เมื่อกี้ผมไลฟ์อยู่นะก่อนนั้นอะ ไลฟ์มันตัดมาเฉยเลยตัดเองอะ จะมืดละ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับไม่เบาเบาเหรอเนี่ย ไม่เบานะ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับ ไม่เบาเบา ผมฟังในแพดปกตินะแป๊บนึงนะ เบาเหรอครับ ผมพูดเบาแล้ว <laughs> บางทีผมกระซิบอยู่ แต่ถ้าพูดคุยปกติไม่น่าเบาป่ะก็ปรับสุดแล้วนะ เบาอยู่ไหมพิมพ์บอกผมหน่อย ยังเบาอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินไหมเอ่ย เสียงปกตินะ ฮัลโหล ไอ้ไม้ตก <laughs> แป๊บหนึ่งไม้ตกครับ ที่ตั้งไม่ค่อยดี โอเค เสียงปกติเนาะ ไม่แล้วนะโอเคครับ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับผมไม่มีหินเลยนี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ น้องมาเถอะหินกัน หิว หิวเหลือเกินนะ แถวนี้มีหินไหม แป๊บหนึ่งนะทำ <laughs> ไอ้นี่กันขนมปังกินกัน โน้นมีหินโอเค สักครู่ ไหนขนมปังวะ นี่ เสียงซ่าบาดหูบาดเหรอ จริงหรือเปล่าอันนี้ <laughs> บอกผมด้วยนะผมไม่รู้ สักครู่ ไหนขนมปังวะ เหมือนจะจริงแล้วเลยนะ เสียงซ่าบาดหูบาดเหรอ ผมค่ายแล้วนะพี่จัดเลยเอาเลย สังหารมัน ปิดชีพมันซะ ส่งมัน ไปเกิด ผมว่าปกติแล้วนะโอเคครับ เอาผมขุดหินตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ผมเสียบสายไมค์ ถอดเสียบใหม่ อันนี้โลกที่4นะครับทุกคน <laughs> ใช่ป่าวะผมไม่แน่ใจว่า4หรือ5นะ จำไม่ได้แฮะ โลกตะกี้ยังไม่ทันไปไหนเลยตายละ ดีครับสวัสดี IQ ครับสวัสดีคนที่เข้ามานะครับ อุ้ยสวัสดีคนดู11คนนะครับ หรือผมขึ้นไลฟ์ใหม่แล้ว <laughs> คนดูพุ่ง สวัสดีคนที่เข้ามานะครับ โอเค ใครอยากเล่นก็ add เพื่อนมาได้นะครับ แล้วก็ เข้ามาจอยกันผมเปิดชื่อดูแป๊บนึง เนี่ยอันนี้ add เพื่อนมา แล้วถ้าใครอยากเข้ามาเล่นกับผม ลองตายนะ <laughs> ตายคืนชีพให้ไม่ได้นะ มีหอก โอเค เดี๋ยวเราต้องทำเขาเรียกอะไรเตาเผากัน กลับมาอย่างนี้อีกแก <laughs> เบื่อว่ะเบื่อภาพอย่างนี้ว่ะ ภาพเดิมๆ เผาเนื้อกันไป จริงๆเราควรจะเผาไม้ก่อนว่ะ เอาถ่านก่อนแต่ว่าเรามีอันนี้อยู่ใช้ได้อยู่สักพักเหนือใบไม้แห้งเนี่ย ใช้เป็นเชื้อเพลิงไปก่อน เล่นด้วยครับ แอดเพื่อนมานะครับ อันนี้จอยตามใช่ไหมไอ้แดงก็เข้ามาได้เลยนะ ผมตั้งให้เพื่อนเข้ามาได้อยู่ ถ้ามีเพื่อนในเกมก็น่าจะเข้าได้นะ ที่ผมลืมทำดาบ หินแป๊บนึง ทำดาบหินก่อน โอ้ ไม่ได้ลืมไม้หมด แป๊บนึงนะ ตัดไม้ก่อน เอ้ย อะไรวะ เอาวัว ตกใจนะว่าตัวอะไรยืนอยู่ ใต้ต้นไม้ ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ มันคงจะไม่มาล้วงหลังผมใช่ไหม โอเค หลอนหมดแล้วเนี่ย <laughs> คือพอเราเล่นชิลเกินมันก็แบบเขาเรียกอะไร เหมือนกาดตกอ่ะ ก็โดนฆ่า creeper ระเบิดตายแบบ โอ้โห ผมหันไปการไม่ทันจริง ตอนแรกจะวิ่งนะ ไม่รู้ผมวิ่งวนกลับไปที่เดิมทำไม <laughs> จริงก็น่าจะวิ่งตรงไปข้างหน้าเลยนะ ไอตอนที่ตายก่อนหน้านี้ นี่ขึ้น ใคร follow ใน <laughs> Xbox โอเค ผมได้ไม้แล้ว เดี๋ยวผมไปทำอุปกรณ์กันแต่แถวนี้ดีกว่าเขตหิมะอย่างหนึ่งคือแถวนี้สัตว์มันเกิดเยอะเนาะ ไม่เหมือนไบโอมหิมะก่อนหน้านี้ สัตว์ไม่เกิดเลย ปลูกไป ปลูกไป อ้าว เน่าอีกแล้ว ไม่ขึ้นในจอย ทำไงไอ้แดง ทำไมมันไม่ขึ้นในจอยวะ เป็นหลายคนแล้ว ใครบ้างไม่รู้เชิญให้หมดเลย <laughs> ขอบคุณมากน้องชาย อ้าวไม่ใช่หลังนี้ดีกว่าบ้านผมอยู่ไหนเนี่ยลืมไปแล้วหลงบ้าน <laughs> หลงมั่วเลย ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยทำเลแบบนี้จำง่ายอยู่ไม่เหมือนหิมะหิมะมันต้นไม้เยอะ <laughs> หาที่ โอเค เอาโล่ป้องกันตัวรอบที่แล้วมีโล่ก็ไม่รอดอะดิ <laughs> โล่ก่อนหน้านี้ก็มีโล่นะแต่ก็ไม่รอด มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า ไล่ค่าหาอาหารก่อนนะ ดีไบโอมนี้ดีอย่างหนึ่งคือสัตว์เกิดเยอะนะไอไบโอมปกติผมไม่รู้ ดูทรงเหมือนเน็ตผมเริ่มไปนะ <laughs> เหมือนเน็ตผมเริ่มหลุดเลยนะ ดีนะเรามาไลฟ์ไวอ่ะผมว่าแล้วถ้ามาไลฟ์เวลานี้เน็ตมันต้องหลุดบ่อย เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันหลุดอีกหลายรอบผมอาจจะไม่ได้เล่นต่อ ดีนะเรามาไลฟ์ตอนบ่าย เวลานี้เน็ตมันชอบหลุดทุกคน ผมก็เลย <laughs> ที่ผ่านมาก็เลยบิดตลอดเนี่ย มาแล้วใช่ไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ผมเห็นคนหลุดออกจากเซิร์ฟผมรู้เลยว่าเน็ตผมน่าจะหลุดเมื่อกี้ หลุดพร้อมกันเลย มายังอ่ะ อันนี้มายังวะ มาแล้วใช่ไหม เน็ตเริ่มไปแล้ว <laughs> มันเริ่มถึงเวลาของมันละ ตรงนี้สวยสวย อุ้ยอันนี้เป็นเลวีนวะเนี่ย ว้าวนี่ไงมีถ้ำอยู่ข้างหมู่บ้านพอดีเลยเดี๋ยวเราค่อยมาลงถ้ำนี้ก็ได้ ค่อยมาหาแร่ตรงนี้ ข้างหน้าน่าจะเป็นพวกไบโอมป่า เดินไปดูหน่อยดิ โอเคเป็นเขตป่าต้นไม้เต็มเลย เฮ้ยป่าอะไรอ่ะ มันเป็นป่าดาร์กไอ้นี่เหรอต้นไม้มันดูใหญ่อ่ะ อ๋อไม่ใช่เป็นป่าธรรมดา โอ้โหตรงนี้สวยๆเปิดจริงๆเปิด shader มันก็ <laughs> ทุกที่มันก็ดูสวยหมดแล้วนะ เดินไปไหนก็สวย ผมว่าแล้วทำไมตัวพี่หายเน็ตผมไม่ค่อยดีละ ถ้าหลุดก็บอกผมหน่อยนะ บางทีคือผมไลฟ์ในคอมมันไม่เหมือนในมือถือไงตอนไลฟ์ใน iPad อะเวลามันหลุดปุ๊บผมรู้เลยว่ามันหลุด แต่ว่าไลฟ์ในคอมคือบางทีมันหลุดไปแล้วผมไม่รู้ OBS มันไม่แจ้งเตือนนะดิ เวลาหลุดอะ โอเค วันที่1 <laughs> อีกแล้วหรือ โอ้มืดแล้วโอเค แถวนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นภูเขาทั่วไปแล้วก็มีหมู่บ้าน ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไป พูดแบบนี้กันแหละ <laughs> ไม่ได้ไปไหนจริงหรอก โอเค กลับหมู่บ้านกัน น่าจะอยู่ตรงนู้นต้องข้ามไป เอ๊ะผมมาผิดทางวะเนี่ยทำไม จุดโอเคได้อยู่นี่ไงตรงนี้ กลับมาแล้วหมู่บ้าน นอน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  กลับมาเพื่อนอน แสงอาทิตย์มันทะลุ <laughs> ภูเขามาได้ไงวะน่ะ โอ้ทางนี้มืดด้วย นอนกันเลย เปิดการตั้งค่าไม่ได้ <laughs> ว่าจะเปิดตอนนอน ผมตั้งอันนี้กันดีกว่า น้องเขาอาจจะไม่ว่างนอนหรือเปล่า น่าจะปรับได้นะ รีบนอนก่อนแล้วเดี๋ยว creeper มา ไหนว่าอันนี้ ออกไป นอนคนเดียวพอ คนเดียวไม่ต้อง <laughs> พี่นอนเอง โอเค นี่ไงซอมบี้มาเนี่ย โอเค เอ้ยภาพเดิมๆ ต้องไปขุดทองแดงขุดเหล็กอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว What the hell หนีนะเราไม่ตายเนี่ย อะไรเนี่ยน้องชาย <laughs> เอเจทำอะไรเนี่ย บ้านแหกเลย อยู่ๆมาลาก creeper แล้วมายืนข้างๆบ้านทำไมนี่ เดี๋ยวเราไม่รู้ตัวว่า creeper มาไม่รู้จริงเหรอ <laughs> มายืน ให้ creeper ระเบิดเล่นซะงั้น ได้ทำหลุมศพแล้วเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะ ไปบ้านแหวงแหวงอุดด้วยหินไป กำลังโดดเล่นเดิน <laughs> เดินมาอ๋อไม่รู้ใช่ไหม เห็นมาโดดอยู่ๆ creeper มาไอ้บ้าไอ้ทีผมได้ยินเสียงเอาแต่เอาจริงเมื่อกี้พอ ถ้ามันมาหาผมไม่ได้มาหาน้องเอเจผมก็ตายดีนะกดโล่ไม่ทันอีกแล้ว นี่มันไม่ได้มาหาผมอะ โดนสะเก็ดเลยไม่ตาย ผมยังไม่มีเหล็กเลย <laughs> ทำที่ตัดเหล็กไม่ได้ทำหลุมศพไม่ได้ ทนไปก่อนน้องชายตายวันที่สอง พี่ต้องไปลงของลงถ้ำหาของกันโอ้โห เดี๋ยวขุดทองแดงตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมา ไม่ต้องลงไปเยอะ ทำดูค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว มีถ่านให้ผมบ้างไหม ไม่มีเลยเหรอขึ้นไป ต้องทำถ่านไม้แล้วล่ะทางเนี้ยถ่านหินไม่น่ามี ถ่านไม้ไปก่อน ไก่ นี่ไง เรามีอยู่นี่ ผมไม่มีเกาะใส่เลยว่ะต้องทำทองแดงอีกแล้วเหรอ <laughs> ภาพเดิมๆเริ่มเบื่อแล้วทำแต่อะไรเดิมๆเนี่ย ทำไปแล้วก็ไปตายแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเบื่อว่ะ ไป ขอชื่อในเกมนะผมแอดเลย ก็ชื่อเดิมอ่ะ ผมขี้เกียจตรวจรับนะแอดไอดีเพิ่ม <laughs> ของเต็ม ไอ้เต็มตัวหมดเลยไปดัดไว้ ไหนกล่องวะ ไม่มีกล่องไงครับ เก็บพวกของไม่ใช้ไปก่อนนะตอนนี้ ไป ไอ้ไม้เดี๋ยวเราไปเผาทิ้งอะไรกัน มันมีโต๊ะคราฟอีกอันหนึ่งวะเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นโต๊ะคราฟน้องเอเจแน่เลย